สวัสดีสมาชิกทุกท่านค่ะ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับรวมหวยความฝันงวดวันที่ 16 มีนาคม 2563 ไปแบบไวๆเลยนะคะ งวดนี้ ตัดให้เหลือฝันน้อยที่สุดค่ะ ฝันแรกนะคะ ฝันว่าทำลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 หาย เลขท้าย 230 ฝันว่ามีรถกระบะมาชนรถเราถอยชนทั้งหน้าทั้งหลัง 2485 ฝันว่าไปเก็บค่าน้ำเจ้าของบ้านจ่ายเหรียญมา 25 บาท ฝันว่าบัตรประชาชนหายเลขท้าย 643 ฝันว่ารถชนขาขาดทั้งสองข้างทะเบียนรถที่ชน 923 ฝันว่าขับรถไปกับแม่รถถอยถอยตกคลอง 7174 ฝันว่าขับรถล้ม 147 ฝันว่ารถโดนงัดในฝันทะเบียน 926 แต่ความจริงทะเบียน 452 ฝันว่ารถหายร้องไห้สะอื้นตื่นเสียใจมากนึกว่าเรื่องจริง 6563 ฝันว่าลูกชาย 4 ขวบขับรถชนท้ายคันหน้า ทะเบียนรถตัวเองนะคะ 6795 ฝันว่ามีสองผัวเมียมาขับรถเราไป 3293 ฝันว่าคนแก่มาบอกเลข 410 ฝันว่าพาสปอร์ตหาย 6 ตัวหลังนะคะ 165694 ฝันว่าคนแก่เอาธูปมาให้2 ดอกแล้วบอกให้ดูเอาเลขเห็นเลข 86425 ฝันเห็นเด็กนั่งห้อยขาริมหน้าต่างและบอกว่าลุงลุง 99,000 นะ ฝันว่าจอดรถแล้วเดินไปเยี่ยมเพื่อนสมัยเรียน พอกลับมารถหาย 9006 ฝันว่าซื้อหวย 61 แต่หวยออก 67 ฝันว่ามีคนมาเขียนเลขให้ 825 ทวดนอนฝันเห็นเลขในขันตัวสีแดง 69 ฝันว่าได้เข้ากราบพระสังฆราชท่านเขียนเลขให้จำได้เลขท้าย 81 เหมือนมีคนมากระซิบข้างหู 364 ฝันว่าตำรวจจับแต่ไม่มีเงินเสียค่าปรับตำรวจเลยให้เหรียญมาเหรียญ 5 มา 2 เหรียญ ฝันว่าขี้ไหลมาท่วมบ้านมิดทั้งหลังเลยบ้านเลขที่ 60/1 ฝันว่าบ้านไฟไหม้แต่น้ำดับทันบ้านเลขที่ 20 ฝันว่ารถเพื่อนโดนขโมย 288 ฝันว่ามีคนเขียนเลขให้ตัวสีแดง 9030 ฝันเห็นเลขสีแดงลอยมา 534 ฝันว่ามีคนมาบอกว่าเลขจะออก 25 ฝันว่ารถตัวเองโดนชนท้าย 174 ฝันเห็นพ่อที่ตายให้เงิน 40 บาท บอกให้ซื้อ 00 ต่อมาตาเอาข่าที่ใส่ในต้มข่าไก่มายื่นให้ดูเลข บอกว่าตาใครตามัน มองเห็นเลข 604 ชัดมาก ฝันว่ามีคนเอาถังน้ำแข็งมาไว้ในเบาะท้ายคนขับค่ะ และเบาะข้างๆมีพระพุทธรูป 4 องค์ ฝันว่ามีใครไม่รู้เอากระดาษเล็กๆมายื่นให้เขียนเลข 64 ฝันเห็นย่าที่ตายแล้วท่านบอกให้ซื้อ 69 ฝันว่าแพะวิ่งชนท้ายรถ 2660 ฝันว่ารถมอเตอร์ไซค์ระเบิด 385 ลูกสาวฝันว่าได้ขับรถ 5484 ฝันเห็นพ่อที่ตายบอกให้ซื้อเลข 8 ก็เลยถามพ่อว่าซื้อยังไง 8 ตัวเดียว พ่อบอกว่าอีกตัวหนึ่ง 4 ฝันว่านั่งรถไปกับเพื่อนแล้วรถคว่ำ 9714 งวดนี้นะคะ เลขที่น่าเล่นเนาะ 397 367 อันนี้เป็นเลขที่ว่าไปขอแม่ตะเคียนมา แต่อยู่อีกคลิปหนึ่ง อ๋อ อันนี้ขอศาล รวมเทพอะค่ะ มีตายาย มีกุมาร มีแม่กวนอิมอย่างเงี้ย แล้วก็ส่วนศาลแม่ตะเคียนขอได้ อันนี้แล้วแต่ตาคนเห็นนะ เราเห็น 023 แล้วก็ ข้างล่าง วันนี้เน้นเลย 60 วันนี้ตัดมาให้แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้ช่องนะคะ ขอให้ทุกท่านถูกหวยรวยเบอร์ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 นะคะ ขอบพระคุณค่ะ